บอก you now live แล้ว อยู่รายการเที่ยว <coughs> ตอนนี้โอเดเขามีอะไรโอ้ยอะไรนะโอเดเขามีรายการอะไรนะรายการอะไรที่เขา
อยู่เข้ามาคนเนี่ย อยู่ อะไรอะ
drive อะไรนะ taxi drive
อะไรสักอย่างอะ
อะไรนะสักอย่างนี่จะเป็น
Navigator เหรอ
Navigator อันนี้อะไรนะ
อันนี้
Alligator เลยกัน
ฟุกตลอด
ฟุกตลอดนะฟุกตลอดฟุกตลอดนะฮะในฟุกตลอดมาอยู่กับ
ฟุกตลอดไม่ตัดออกสักเทปเลยจะบ้า วางตรงที่วางแก้วดิ
วางที่วางแก้วโอเค ผมไม่ได้ขับรถนะผู้ชมผมแค่ ไลฟ์เพราะว่ารถติดมากเมื่อกี้แต่ว่าพอไลฟ์ปุ๊บรถไม่ติดเลยทำไมเราจะไลฟ์ตั้งแต่เมื่อกี้ละ
ก็อาจจะติดอยู่
ติดละ
อย่าพูดดิ <laughs> โซะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนเพราะว่าตอนนี้ตรงไหนที่ไม่ติดเราก็เลี้ยว <laughs> เลี้ยวตรงที่ไม่ติด
เราเลี้ยวทุกตรงที่มันมีที่ไป
เมื่อกี้เลี้ยวไปตันซอยหนึ่งขอลองมา
มันมี ใช่ คืนนี้ไม่ได้ติด อันนี้ด้วย เป็น
นี่ติดอะไรอ่ะติดใจ
ใช่
ไปละไปต่อไปเรื่อยๆ
ไม่ติดเนี่ยทางเลี้ยวเข้าเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อ โรงพยาบาลอะไรพี่ อ๋อโอเคเซ็นเซอร์โรงพยาบาลครับผมเราอยู่ ครับผม
คือ
คือ
หรือเราเข้าโรงพยาบาลไหม เดิน โรงพยาบาลมีคาเฟ่ป่ะ
มีอะไรกิน
<laughs> มีศูนย์อาหารป่ะ
มันจะติดเกิน
คือไม่ปงไม่ไปละห้างเครื่องอ่ะหน่อยอ่ะ
ติดเกินไป
เราออกจากแต่ตั้งแต่กี่โมง
เขาอยากเห็นคนข้างๆเราออกตั้งแต่2 โมง
ฮะ
2 โมงครึ่ง พอ2 โมงครึ่ง3 โมงเขาอยากเห็นไหม
ทุกคนกรี๊ดให้เราเดี๋ยวนี้อุ้ยหัวก็เดินมากเลยอะผมรถติดแล้วผมสั้นลงวะเนี่ย
ผมว่าใช่พี่เพราะผมพอรถติดอ่ะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากที่น้ำมันเย็น
แย่แล้ว ใช่ไหม
ไม่สนใจกันเลยไปเล่นต่อดูก่อน
มาทุกคนหิวข้าว พี่บูไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอะ
ไปไหนไม่รู้ ใช่บูไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
แต่กินเป็นคุกกี้ไปแล้ว
สภาพไม่คุกกี้
โซ
โซ อะไรคือโซไม่รู้
โซเขาให้ไม่รู้อะ
มันจะมารีวิวของขวัญวันเกิดที่พี่ฟุกให้นะฮะ
นี่ล่ะนี่
นี่นะฮะหอยนั่นเองอะจบแล้ว
โอ้ย
ตอนแรกจะซื้อเป็นถุง อะทุกคนคงงงว่าคืออะไร
นี่น่ารักกว่าถือโหล
มันคือปลาที่ผมเคยบอกผมอยากได้ที่ผมหาในเมืองไทยไม่ได้ วันนี้คือพาฟุกไปดูอะไรวะ
ดูหิน
ดูหินนะดูหินใช่คือตอนแรกอะผมจะไปซื้อผมไปอ่านดูอ่านผมว่าจะแบบว่าไปซื้อหินพามิสเป็นหินที่แบบว่าเอาไว้รองตู้แล้วก็ค่อยใส่ดินทับแล้วผมเข้าไปดูปุ๊บผมรู้สึกว่าแบบ เราจะเป็นต้องซื้อขนาดนั้นไหมแล้วคนแบบว่าหยุดก่อนเถอะ
อืม
ต้องเดินทางสายกลางก็ต้องหยุดซื้อก่อน แล้วก็เลยยังไม่ซื้อ พี่ฟุกบอกว่าคีอยากได้อะไรไหมอยู่ดีฟุกก็พูดออกมาว่า
ฮะ
ถ้าเกิดพี่ซื้อหินมาของมาเกิดได้คีนอะ <laughs> มันเจอหิน
คือ คือที่จะซื้อให้แต่ว่าถ้าคือคีอยากได้เลยไหมคือคีก็ถามคีก็พูดแต่หินหินหินพี่ก็เลยบอกว่าก็เลยพูดบอกตรงๆคือที่แรกจะซื้อให้ก็เลยบอกตรงๆว่าคือพี่ตั้งใจจะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดคีนเพราะว่าทีแรกจะซื้อกุ้งให้แต่มึง
เออ
F กุ้งทุกวัน <laughs> อะไรอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย F นี่คือยังไม่ได้เฉย
เออเออเออ
เออ F ไม่ได้
ก็คือนั่นแหละก็คือแบบคือเชี่ยวชาญแล้วไง
ใช่
ก็เลยบอกตรงๆว่า เออจะซื้อให้แต่ไม่อยากซื้อหินเป็นของขวัญวันเกิดอะ คือ
ก็เลยแบบแล้วเสร็จปุ๊บก็พาไปดูหินแล้วตอนพาไปดูหินก็ผ่านร้านร้านหนึ่ง แล้วก็เล่าไงเอ้ยพี่มันปลานกยูงป่าเนี่ยที่อยากได้แบบเป็นพันธุ์ที่แบบพันธุ์ตัวเล็กๆเอง
คือซื้อปลาไม่คีน
มีปลาก็ได้ปลาตัวนี้มาน้องไม่ต้องใช้ออกเลย ทุกคนเห็นปลาไหม
เห็นแต่หอยคือคนบอก
เนี่ย นี่เนี่ย ใช่ คือตอนแรกอ่ะเขาจะใส่ถุงให้ แล้วพี่ฟุกไปถามคนขายว่า
ว่า
ยกแท้งเลยได้ไหมครับ
ก็ใส่นี่มาเลยได้ปะน่ารักออก
แล้วเขาก็บอกว่าใส่ได้ค่ะเปิดอะไรเปิดฝาให้น้องเปิดฝาให้น้อง
คีนก็ถือไปดิใครบอกว่าเอาสัตว์เลี้ยงเดินเล่นไม่ได้นี่ไง
เนี่ยเดินถือมาแล้วเลี้ยงเดินเล่นได้
เลี้ยง เลี้ยงปลาก็พาไปเดินเล่นได้เห็นไหม
จริง
แค่เขาไม่ค่อยได้เดินกับเรา
เขาไม่เดินเขาจะปวดหัวหรือเปล่า
อย่าเดินเร็วแล้วกันน้ำมันแกว่ง
โอเคทีนี้แหละไม่มีใครเห็นวิวแล้ว
อันนี้คือ
นี่คือ ไอ้ผมมันไม่น่าติดเขาเรียนโรงพยาบาลแล้วนะ
ติดลงโรงพยาบาลนะ
จริงเหรอ
เนี่ย แต่
จริง
ข้างหน้าหมายถึงว่าเขาไม่ โหแล้วถ้าสมมติมีเหตุฉุกเฉินจริงๆคือ ไม่นี่แล้วเหรอ
ผมว่าจะมีทางเข้าพิเศษแบบหน้าโรงพยาบาลนะ
อันนี้คือหลังเหรอ
มาโอเคข้างหลังก็ติด
ไม่อันนี้เข้าอ๋อ โหคุณนะสมมติว่าเราป่วยแบบเราไม่ไหวอ่ะ
ถอยหลังกันไหมพี่
คือ กว่าจะเข้าอ่ะคือ โซะอ่ะ
โถโถเลย
คือขิดอ่ะ
มีเรื่องเล่าเลยไหม เออนั่นแหละคือมันไม่เงี้ยคือผมตั้งใจไปซื้อหินพัมมิสแล้วก็ไปซื้อดิน เพราะว่าหินพัมมิสเนี่ยมันจะแบบว่ามีแบคทีเรียจะช่วยย่อยอึของน้องๆแต่คราวเนี้ยคิดอยู่ว่าถ้าเราไม่ต้องใส่หินไม่ต้องใส่ดินเพราะมันจะยิ่งสกปรกมันจะยิ่งแบบมีฝุ่นเยอะเราแค่ดูดน้ำน้องบ่อยๆเปลี่ยนไป ง่ายกว่าเนาะ
อืม
แต่ว่าพอวัดค่าน้ำอ่ะมันมีไนเตรตในตายวะไนเตรตในตายมันเยอะก็คิดว่าหรือเราควรใส่แบคทีเรียไว้ให้มันกินของเสีย แต่ไม่มีที่อยู่แบคทีเรียมันจะอยู่ยังไง
อ๋อนี่ไงตอนแรกจะไปซื้อปลา ปลาซักเกอร์
ปลาแพะ
ปลาก็ใช่ก็แต่ว่าดูเป็นปลาซักเกอร์กับปลาแพะปลาคือไม่รู้จักปลาซักเกอร์เอ้ยไม่รู้จักปลาแพะก็เลยคิดว่าเป็นปลาซักเกอร์ที่มีหาง
เออ อืม
แต่มันคือตระกูลเดียวกันแหละมั้งเนาะ
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องปลาซักเกอร์แล้วแพะเลย
ก็เลยมันก็เลยไม่รู้แต่ว่าที่แรกว่าจะซื้อเลยเพราะว่าไม่อยากมาหลายรอบแต่ว่าขอไปทำความเข้าใจของมันก่อน เพราะว่าจริงๆอยากซื้อไปให้ตู้สะอาดแต่มีคนบอกว่า
แต่ปลาสะอาดเลย
ปลาทองเมือกเยอะแล้ว
สำลักปะ
แล้วน้องเออน้องจะไม่ดีกับระบบหายใจน้องปลาแพะ แล้วก็มีคนบอกว่าปลาแพะ ปลาทองชอบตอดปลาแพะแบบชอบอม ปลาแพะ
เหรอ
แล้วปลาแพะถ้าตกใจก็จะกางครีบออกแล้วมันก็จะทิ่มปากแล้วก็จะตายตกไปทั้งคู่
อืมน่ากลัวนะ
อืมน้อยอ่ะ คือปลาทองก็ต้องเลี้ยงกับปลาทอง
ไม่มีกลิ่นเนอะพี่
ฮะ
ว่าเขาใช้ GSB ได้เลย
คือแกชอบดมปะ อันนี้คือรถไปได้ปะ
ลองดูลองดู โอเคเรามากันต่อ
ได้ความได้เรื่อง
ได้ความว่า
ซอยตัน
ซอยตัน
<laughs> หลบรถติดมาโอ้รถโล่งเลยไม่มีใครครับ
หลบรถติดมา รถโล่งเมื่อกี้แบบเมื่อกี้รถติดนิดหน่อย ขับมาปุ๊บซอยตัน
กูก็ว่ารถโล่งไม่มีใครอ๋อมันตัน
เออมันตันเลยอะพี่
อืม
สุดๆไปเลย
<laughs> จะบ้า
เนื่องจาก ต่างชาติเยอะนะเราจะพูดภาษาอังกฤษกันอ่ะเริ่ม
โอเค yes
อังกฤษเราไม่ค่อยได้กันซะด้วยแต่จะพยายามพูดให้ทุกคนฟังนะครับ
อืม
อืม
Oh no
โอ้ no
Oh my god dangerous มากเลย
เดี๋ยว
very dangerous
เดี๋ยวจะ ก็คือจะ ดึงไม่ออกปกติก็พูดกับเพื่อนเล่นอยู่นะ
Oh my god
ซอยตั้นนี่ภาษาอังกฤษอะไร แล้วก็ซอย
Saw this way envy
Enway แปลว่าอะไรวะ ครับ say hi
No, I don't know.
เขาบอกว่าอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลย เพราะว่าเลี้ยวมาตรงไหนที่รถไม่ติดก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้รถติด เฮ้ยอยากไปเหมือนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
เออ
ซาฟารีไม่ใช่
สิริ
ไม่ใช่ ที่เวลาเขามีข่าวเขาจะบอกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศเป็นไงบ้างคะ โทรมาจากที่ไหนคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจ้าสร้อยเหรอ
เออที่แบบว่า อ่ะสวัสดีครับ วันนี้โทรมาจากไหนครับ
โทรมาจาก
แถวแถวสุขุมวิทค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้รถติดไปไงรถเป็นไงบ้างคะ ติดไม่ขยับเลยค่ะ
ไม่มี
ไม่ยุไม่ขยับเลยโอ้โห
อันนี้พูดคนเดียวเหรอ
ใช่พูดเดียว
<laughs> อันนี้โทรไปหาตัวเองแล้วก็รับเองเหรอ
เอ้ย garage อุ้ย
โอ้ no โอ้ no โอ้
โอ้ no โอ้
no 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 มาก
no โอ้ no ไอซีมาสอบเสร็จจังวะพี่ เสร็จแล้วแหละ
นี่ว่าเสร็จแล้ว
พี่ว่าเสร็จแล้ว มันบอกว่ามันตื่นเมื่อวานตื่นมาโทรไปโทรบอลโทรเรื่องไปอยู่ที่เห็นลงวะโทรไป
อ่า
โหลลูก ไปตำจักรเปล่าอยากไปดูหิน ตอบกลับมาเปิดกล้องเปิดกล้องนี่
คือสภาพให้นอนเถอะ
เออบอกเปิดกล้องนี่ก็เปิดกล้องทำไมวะนี่เปิดกล้อง มันก็เฉยอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า กูสอบ
โโ
จบ กูสอบพรุ่งนี้นะ
โทรหามันดิ
โทรศัพท์นะ
ใช้เครื่องพี่โทรเลย
แต่น่าจะสอบอยู่ เดี๋ยวเพื่อแบบ <coughs> สอบอยู่แล้ว
ก็ไลน์ไปถาม
มันจะตอบเหรอ
ก็ตอบ
เออ
มันก็ตอบอยู่นะ
พี่ออกพอดีใจพี่สวัสดีครับเอ้ย
คือปลอมตัวเหรอ คือปลอมตัวเป็นคนนู้นคนนี้เหรอคุณรุด ไอจีไป
เอาตอบไอจีเหรอ
คือไลน์ไม่ค่อยคุยอะไร
ฟีดพี่มีแต่ปลาจริงด้วย
ใช่ไหมล่ะ
ผมไม่เห็นมีฟีดมีแต่ปลาเลย โบรนี่คีนนะ โบรจ๋านี่คีนนะ สอบเสร็จยัง น่าจะเสร็จแล้วแหละ4 โมงแล้ว
คือพิมพ์ออกเสียงอะ
ผมก็เป็นบ่อยนะ
คือซีรีส์อะ
เอ้ยอ่านแล้วอ่านเร็วมาก
ก็คือเป็นซีรีส์อะ คือ bubble ขึ้นอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตรุ
มาจตุจักรไหม
ติ้ง ตรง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  เลิกตลกดิปุ๊บ โอ้ย
วันนี้เหรอ ผมเชื่อวันนี้เลยเซลฟี่เซลฟี่
ตอนนี้ now ทำไมหน้าพี่เป็นอย่างนั้นตลก
Yo dude แปลว่าอะไรวะ
เพื่อนรัก
Yo dude นี่บอกได้ถึงเฉยทักมามันบอกว่า Yo dude
ดูดีเปล่า
สู้ๆนะจะสอบพรุ่งนี้ ดูมันเขียนแล้วออกสื่อไม่ได้
โอเคขอดูหน่อย
ไม่ใช่
ออกได้
ไม่ได้
เปิดกล้องเลยได้ปะ
ไม่เอา
อ๋อโอเค
ครับผมทุกคนไปต่อดีกว่า
จบ
อ้าวซีเข้ามาดูต่อเลย
โซเห็นไหมล่ะ
น่าจะแบบว่าเอาแชทได้ดู
อ๋อ
โอ้ยออกสื่อไม่ได้
ก็ดี
อยู่ชั้น3แจ้ตรงลำโพง ตรงซาวบาร์ เป็นถุงของพี่บุ๊กเลย
น่ารักมาก
เบลเล่หรืออะไรเบลเล่ มันอ่านว่าอะไรอยากรู้มากเลย วันนั้นอ่านผิดโดนคนบอกว่าไม่ใช่นะต้องอ่านว่า อะไรสักอย่างจำไม่ได้
ใช่ไหมแล้วเราจำไม่ได้สัก โอ
อย่ามาทำเป็นมีน้ำตาเ
้
พื่อมาต่อรองนี่ไปไหน
my god บาท
อ้าวหิวข้าว
คือไม่ว่ายังไงอ่ะคือต้องไปเส้นเนี้ยแล้วเส้นเนี้ยคือแดงอ่ะ คือทำไมถนนกรุงเทพเป็นไรอ่ะวันเนี้ย
ฉันจะล่าแม่ นั่นสินี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แดงกันให้แฟด
ทุกคนถามไปไหนกันไม่รู้จริงๆแบบไม่รู้จริงๆเพราะว่า
เอาจริงๆผมขับ
ตอนแรกจะไปเจอพี่เต
อืม
แต่ตอนเนี้ย ไปไม่ได้เอารถติดเกินแบบมันชั่วโมงหนึ่งก็เลยบอกพี่เตพี่เตครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับพี่ ทุกอย่างผิดแผนหมดเพราะรถติด แผนจริงๆตอนแรกอ่ะ จะไป ฝึกถ่ายรูปพี่เตเพราะเราได้ซื้อกล้องพี่เตเอามายังไม่ได้ซื้อพี่เตยังไม่ยอมให้เราจ่ายตังค์เราเกรงใจมาก <laughs> เรา
แต่อยากให้ลองใช้ก่อน
พี่เตอยากลองใช้พี่เตอยากลองใช้ก่อนเราลองใช้ก่อนคือโอ้โห
อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ คือโทษนะ ที่ให้โทรศัพท์แก
อ๋อ นั่นแหละคือเราจะไปกับพี่เตพอเราไปพี่เตปุ๊บเราก็แบบ
เอามันลงข้างล่างเลยบางที มันแก๊ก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 เกิน
ไปกับพี่เตไว้ว่าจะไปจตุจักร แล้ว พี่เตก็บอกว่าวันนี้พี่อาจจะไปไม่ได้ช่วงเช้าเจอที่ยิมช่วงบ่าย อ๋อแต่2:40 นาทียังไม่ขยับพี่เตผมไปเจอกันที่ห้างเลยดีกว่าไหมพี่เตบอกว่าได้ได้ได้พี่ก็รถติดเหมือนกัน นี่ก็ไปที่ห้าง ติดอยู่เกือบชั่วโมงใช่ปะติดอยู่สะพาน ก็เลยโทรหาพี่เตว่าพี่เตผมไม่น่าจะไปเซ็นเวิลด์แล้วไปวันไปที่อื่นดีกว่า
เอางั้น
เตตอบกลับมาว่าพี่เตเพิ่งได้เล่นยิมเหมือนกัน พี่เตเพิ่งถึงโอ้โห
เวลา
งง
เราขับมันแต่บ่ายสอง
ใช่ครับแต่บ่ายสองนี่บ่าย 5แล้ว
ฉันยังไม่ได้กินข้าว
มีที่ไหนนี่ที่ไหน
คือ ทำไมไม่ คือถ้าขับรถรับส่งได้ตังค์วะเนี่ย
จริง
หรือเราต้องสมัครอยู่
สมัคร เฮ้ยนี่ไหมสักเลี้ยวเลยไหม
สักแอป เลยกา
พี่อยู่มากไหม
อันนี้เลี้ยวไปไหนอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เลี้ยวไป ไหนวะพี่วันนี้ไปต่อ
มันไปได้ปะ
ไปได้ไหมไม่ได
โอ้ยไปไม่ได้อี
้ วันเวไอ้เย็นเย็น
ขอโทษ
เย็นเย็น
คือ
ดูเวลารถติดอ่ะ เดี๋ยวค่อยจะ
ไม่เมื่อกี้มันเป็น feel แบบว่า
มัน feel แบบ
if I L แบบเข้าใจว่าถ้าเลี้ยวไปอ่ะแบบเอ้ยมันวันเวย์
เอ็มอาใช่ ถ้าเลี้ยวไปมันเป็น one way อ่ะแบบห้าอ่านเป็นห้าแถวห้าอะไรนะ
เออคือ one way หมดเลยอ่ะ
one way อ่ะแล้วก็อุ้ย
คือจอดกันให้แฟตอ่ะ
อืมเฮ้ยนี่มัน ท่านไหนวะ ไม่ใช่
คือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่จริงไม่จริง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ปิดไมค์ไปเลยทุกคนขอคุย โอเคครับมาต่อ เราจะไปกันต่อ
เราจะขับรถกันต่อครับ
ขับรถกันต่อครับใช่ครับ นี่เราติดมากเลยอยากรู้ว่านี้เกิดอะไรขึ้น มันเป็นอะไรเป็นเพราะ
พวก น่าจะมีแบบกิจกรรมเยอะมันนะ ปกติแบบวันเสาร์อาทิตย์รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่
ใช่ไหม
น่าจะมี activity หลายที่เกิดขึ้นมากมายในประเทศไทย
ตอนนี้โอ้วันนี้มีเยอะมากคอนเสิร์ต เนาะ
ใช่ใช่
พี่ฝนจะตกเลยอ่ะ
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
ฮะ พอว่าหน้าฝนในคิน
อ้าวนึกว่าจะบอกเพราะว่าฝนมันทำให้คนเหงาเลย
เออเหตุเกิดเพราะฝนโอ้โหย
เหตุเกิดอุ้ยทำไมขับแบบเนี้ยพี่
น่ากลัว
น่ากลัวนะโอ้โห
คือใจจะวายอ่ะ
โอ้โหพี่ตีโค้งเป็นนี่เลยอะรถอะไรนะรถบิ๊กไบค์แข่งวะพี่
คือเอาให้รอดไปเถอะพี่ <laughs> เอาใจช่วยวะ อย่าชนผมก็พอ
เขาบอกรถติดเพราะคนกำลังไปคอนเจนโฟร์
คือใช่ด้วย
แต่คอนเจนโฟร์เริ่มแล้วไม่ใช่หรอ
มีคืออาจจะก็ทยอยทยอยอาจจะแบบหมายถึงออกตั้งแต่บ่ายสองเหมือนเราอ่ะ
เต็ม อาจจะทยอยไป <laughs> รถมันติด
อืม
ผมว่าอาจจะเป็นคนไปจตุจักรเยอะเหมือนกันวันนี้คนเยอะมาก
ใช่ คือทุกคนออกไปใช้ชีวิตกันวันนี้เยอะ
วันนี้เข้าไปร้านหนึ่งตอนแรกเราเข้าไปคนเดียวสักพักหนึ่งมาอีก 7-8 คนโอ้นี่คนเยอะจัง
แล้วเป็นคือร้านขนาดแบบเขาเรียกอะไรอะ
ขนาดบล็อกหนึ่งประมาณ3 เมตรคูณ 3เมตร
บล็อกหนึ่งอะมันคือมันเท่ารถเท่าที่
เออ
จอดรถอะ
เออเออประมาณนั้นใช่
แล้วเจ็ดคนอัดที่จอดรถแล้ว
ใช่
<laughs> ที่จอดรถ built-in ด้วยนะเพราะมันมีแบบตู้ปลาออกมา คือแคบเกิน
ประมาณห้องหนึ่งประมาณ3 คูณ 4 วันหยุด เพราะฝนมันทำให้คนเหงา
คือนอนได้ปะ
โอ้ฟ้า ผมขับได้นะขับได้ถ้าพี่ไม่ไหว
เนี่ยสบายแล้วนะ
รถติดมาก อยากรู้หรือเปล่า
อันนี้มันดีนะ
เฮ้ย
มันแบบ
ที่นวดปะ
ไม่
ที่ผมซื้อมาไม่ได้ใช้ผมเอาให้พี่ใช้ปะ
นี่คือ
ซื้อมา 2,500แต่แบบว่าพยายามหามุมแล้วไม่ได้สักทีผัดกันใช้
ทำไมอ่ะมันนวดได้เหรอ
ผมซื้อมานวดโดยเฉพาะแต่คือพอนั่งนวดอ่ะมันเลื่อนไหลมันน่าจะต้องใช้กับแบบนี้ เดี๋ยวเอามาให้ลอง
คือนี่
ตอนนี้หิวข้าวมากเลย
ขับรถแบบสบาย คือเราเหมือนนั่งพักอะ
พี่นวดไหม
ก็
นวดเท้านวดหลังไหมไม่ไหวอ่ะ
เป็นร้านนวดใช่ไหม
อืม
โอ้ยฝนจะตก
ถ้าฝนตกนี่อะไร
ถ้าฝนตกเนี่ย คือเราต้องเก็บปะ
ไม่ดิพี่ต้องลอง
เนาะ
ได้
ตกแล้วเราต้องรอรับไหม
ถ้าเกิดตกเรารับก็มีร่มชูชีพด้วย
<coughs> หรือเราต้องสอบซ่อม
สอบซ่อมฝนตกเออก็จริงก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดติดรออะ
ใช่ไหมล่ะ
ฝนนอ
อื
น่าสนใจ
ม มันยากอ่ะ
อืม
มันเป็นปัญหาอยู่นะ
เออทุกคนก็นั่งดูเรานะ
ใช่
นั่นสิ
ไหนทุกคนลองตอบหน่อยสิ
ว่าฝนอะไรทำไมถึงฝนถึงตก
อืม
ฝนตก
ฝนอ่ะ
อืม
คือวันก่อน <coughs> ไปรับยายขึ้นรถ แล้วยายอ่ะ
อืม
<laughs> ยายคือ
ฟังฟังอยู่
ไม่คือพี่ไปติดฟิล์มมา
อืม
เพราะว่า เพราะว่าอันเดิมอ่ะมันใส
อ่า
แล้วข้างแล้วคนข้างนอกเห็น
อืม
เวลา เวลานั่งรถหรือทำอะไรเงี้ย
แล้วม้วนผม
ใช่เคยมี ฟูเคยขับผ่านแถวสักที่หนึ่ง
อ่า
แล้ว ฟุกใส่โลงเหมือนผม ในรถก่อนลงไป คือเราหน้ามาต้องเป๊ะต้องพร้อมมาเนาะ
อ่า
ก่อนเจอประชาชน
<laughs>
แล้วก็เจอใครก็ไม่รู้ <laughs> คือ อยากจะจำเราได้เกิน Who are you แล้วก็ถ่ายเขามาเป็นฉันใส่แว่นกันแดดกับโลงเหมือนผมกำลังขับรถอยู่
แล้วลงทวิตเหรอ
คือแท็กมาใน story คือดีไม่ลง
อ๋อ สักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวเขาขุดขึ้นมาละ
privacy
This picture or not <laughs>
คือนิด <laughs> ก็เลยติดฟิล์มใหม่ ไปพอติดปุ๊บ
อืม
เริ่มรู้สึกว่าโอเคชอบความ privacy ยายขึ้นรถไปรับยาย
อ่า
ไปกินข้าวยายขึ้นรถมา โอ้ยเดี๋ยวต้องรีบกลับแล้วเนี่ยฝนจะตกแล้ว
<laughs> แล้วมันจะตกจริงไหมแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะตกจริงป่ะ
ร้านนี้จะตกจริง <laughs> แต่เราก็ไม่กล้าบอกยายว่าออกไปติดฟิล์มมา คือกลัวยายเป็นห่วงโอ้ยขับรถเดี๋ยวพูดอีก ขับรถฟิล์มมืด
เออ
ขนาดนี้ เดี๋ยวบ่นอีกเดี๋ยวเป็นห่วงอีก
ต้องบอกยายว่า พี่
ไม่พูดอะไรเลยตอนนั้น
ต้องบอกว่าเออ ฟุกใส่คอนแทคเลนส์ ใส่แล้วมันจะแบบทำให้เห็นได้แบบอารมณ์เหมือนสามมิติอะยายเวลาดูหนังอะ
แมวอ่ะยาย
คืออะ
แบบตามแมวอ่ะ
เออแบบตาแมวไม่ทำให้ขยายอะคือแบบเวลาซื้อฟิล์มเขาแถมมาให้เลยคอนแทคเลนส์ นี่ต้องบอกเขาไปพี่
โทษนะยายกูไม่ได้โง่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็นวัตกรรมไงบางครั้งอาจจะมีขึ้นแล้วถูก
ยังตอนนี้เท่าที่ดูมายังไม่เห็นนะ
มันก็เราก็นำเลยแล้วก็นำเนี่ยยายดูเนี่ยนี่
โอเค โอเค
มีไว้นะ เขาว่าฝนมันทำให้คนเหงา หรือเพราะท้องเธอมีไม่ใช่ใช่ไม่น่าใช่
ท้องทะเล
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาว
แสงดวงดาวพังพาประกายสวยงาม อุ้ย คือวิ่งกับเสือเกินอ่ะ
สิงโตไหมเหรอพี่
เออใช่สิงโต
ใช่สิงโตวะ ผมช็อตพี่แต่ผมขอโทษ
<coughs> ถูกแล้วคีนคือเราต้องช่วยกันเตือนนะ
อ๋อ หรอดีดีดีผิดอะไรก็ต้องเตือนเนาะ
เออ คือเบอร์อะไรก็เตือนมา
ฝนมันทำไม่น่าใช่ร้องผิดเลย เขาว่าฝนมันทำให้คนเหงา ถ้าเลี้ยวขวาเป็นแวะหาพี่ตีก่อนได้ไหม
อะเหรอ
ฮะ
อะโศกเหรอ
อันใช่ปะมันเพราะว่าเราจะเลี้ยวขวาเราจะไปไหน
ไม่ต้องเลี้ยวซ้าย ถ้าจะไป
ยิมอยู่นี่ไหม
โน มีนี่ เอ้ย
ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
จะแวะไปไหม
แต่เราจะเลี้ยวอยู่แล้ว
อ๋อเราจะไปกินปิดไมค์แป๊บ ทุกคนเดี๋ยวผมมาอีกรอบนึงอาจจะไป TikTok
อะไรนะ
อาจจะไปไลฟ์ TikTok
อ๋อ
จุ๊บเร็ว
ทำไมกล้องเป็นไร
กล้อง กระจกแตกแบบฟิล์ม
เหมือนนี้เลย
เหมือนอะไร
อีแทวอนคลาส
เราหล่อที่